สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด กรรมตามสนองสามมิตร หวานอมขมกลืนอยู่พลังประชารัฐ ปัดเป็นพัลวันกันใหญ่กับกระแสข่าวกลุ่มสามมิตร นำโดยนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม นายอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน รวมถึงสสในสังกัดกลุ่มสามมิตร เตรียมย้ายไปสังกัดพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้ากระแสข่าวที่ออกมาอ้างเหตุผลว่า เนื่องจากที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของทางกลุ่มสามมิตร กับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ มีความขัดแย้งมาอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้กลุ่มสามมิตร ตัดสินใจที่จะย้ายกลับบ้านเก่าอีกครั้งนอกจากนี้ยังมีข่าวว่ากลุ่มนายวิรัชรัตนเศรษฐ์ สสบัญชีรายชื่อ และกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งขณะนี้ถูกศาลฎีกานักการเมืองสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สส นายวิรัชจะย้ายไปซบพรรคภูมิใจไทย จากกระแสข่าวที่กระหึ่มออกมาดังกล่าวทำให้ล่าสุดที่ทำเนียบรัฐบาลนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแกนนำกลุ่มสามมิตรออกมาระบุว่าวันนี้รัฐบาลมีเวลามากกว่าหนึ่งปีหกเดือนการจะไปพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งและการย้ายพรรคดูแล้วไม่ธรรมชาติก็มีผู้คนที่อยากให้เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าดูในภาพรวมแล้วเหมือนกับประเทศไทยและรัฐบาลกำลังออกจากอุโมงค์แห่งความมืดเรากำลังจะเห็นแสงความสุขสดชื่นของประเทศเรื่องน้ำท่วมเรื่องโควิดเริ่มลดลงและรัฐบาลได้ทำงานแต่ในส่วนหนึ่งก็มีการพยายามปล่อยข่าวออกมาสื่อมวลชนก็ทราบฉบับแรกที่ออกมาว่าเป็นข่าวเป็นใครซึ่งในเรื่องของการเมืองไม่ควรจะมาพูดกันในระยะเวลานี้ควรให้ถึงเวลาพอเหมาะพอควรเรื่องพวกนี้ควรเอาเวลาไปแก้ไขปัญหาประเทศดีกว่าโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจเพื่อให้เดินไปได้และพูดเรื่องการเลือกตั้งและการย้ายพรรคไม่ได้เป็นเรื่องดีของประเทศโดยรวมผมอยากให้ลืมเรื่องการเลือกตั้งไปก่อนอย่างน้อยๆเราทำงานไปก่อนหนึ่งปีและเหลือเวลาอีก ห้าถึงหก เดือนค่อยมาคุยเรื่องนี้ผมก็คิดว่าเป็นไปได้แต่วันนี้ไม่สมควรจริงๆผมบอกแล้วในสมองของคนพูดเรื่องการเมืองมันง่ายไม่ต้องคิดอะไรอะไรที่ผิดแปลกในสายตาแค่พูดออกมาก็เป็นการเมืองแล้ว ส่วนกระแสข่าวที่ออกมาเป็นแรงบีบและกดดันกลุ่มสามมิตรในพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ นายสมศักดิ์ตอบว่าเป็นเรื่องของงาน บางคนไม่มีโอกาสได้ทำงานในส่วนของรัฐบาล เราไปถามสื่อฉบับแรกที่เขียนออกมา เรารู้กันหมดแล้วว่าใครเป็นคนที่เริ่มตรงนี้ เราอย่าไปทำลายกัน ผมก็ไม่อยากที่จะพูด และยังไม่มีการพูดคุยกันทั้งสิ้น ในเรื่องข่าวที่ออกมา ผมได้สอบถามคนที่รักกันในการเมือง ไม่มีใครพูดคุย และไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรทั้งสิ้น อีกหนึ่งแกนนำกลุ่มสามมิตร นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ กล่าวเช่นกันว่า ไม่ทราบใครเป็นคนปล่อยข่าวนี้ แต่ยืนยันโดยส่วนตัวไม่คิดจะไปร่วมงานกับพรรคเพื่อไทย รวมทั้งไม่ทราบว่าคนที่ปล่อยข่าวนี้มีวัตถุประสงค์อย่างไร และไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดกลุ่มสามมิตรจึงตกเป็นเป้าโจมตีบ่อยครั้ง นายสุริยะกล่าวด้วยว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไม่ได้สอบถามถึงข่าวลือดังกล่าวและตนเชื่อว่าพลเอกประวิตรมั่นใจในกลุ่มสามมิตรว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากพรรคพลังประชารัฐจึงไม่ต้องทำความเข้าใจอะไรซึ่งในฐานะหัวหน้าพรรคพลเอกประวิตรเข้าใจเรื่องนี้ดีอยู่แล้วอีกทั้งนายกก็ไม่ได้สอบถามถึงกระแสข่าวนี้การเลือกตั้งครั้งหน้ากลุ่มสามมิตรยังคงอยู่กับพรรคพลังประชารัฐและจะยังคงทำงานทางการร่วมมือกับพลเอกประวิตรนายสุริยะระบุจะว่าไปแล้วกระแสข่าวการย้ายพรรคของกลุ่มสามมิตรยังคงเป็นข่าวอยู่ต่อไปเรื่อยๆตราบที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ายังอยู่ในตำแหน่งเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐและสามมิตรมองว่ากลุ่มตนเองถูกลดทอนอำนาจในพรรคไปเรื่อยๆมีตัวอย่างความไม่พอใจของกลุ่มสามมิตรที่เกิดขึ้นคือกรณีการตัดสินใจวางตัวผู้สมัครสสน่านที่พลเอกประวิตรและร้อยเอกธรรมนัสเลือกเปิดตัวนายฉัตรชัยจิตตรงเป็นว่าที่ผู้สมัครสสเขตสามจังหวัดน่านทั้งที่การเลือกตั้งเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พลังประชารัฐส่งนายดอนงามธุระลงชิงสสพื้นที่ดังกล่าวและกวาดมาได้ สองหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ คะแนน สำหรับดอนงามธุระถือเป็นสายตรงของกลุ่มสามมิตรที่หมดโอกาสได้ลุ้นลงสสรอบหน้านี่จึงเป็นเหตุทำให้สมศักดิ์และสุริยะมีความไม่พอใจเป็นอย่างมากและยังไม่แน่ว่าจะมีสสหรือผู้สมัครสสของกลุ่มสามมิตรถูกเตะสกัดไม่ให้ลงชิงเก้าอี้สสอีกหรือไม่ สภาพของกลุ่มสามมิตรในพรรคพลังประชารัฐตอนนี้เข้าทำนองที่ว่าหวานอมขมกลืน คือตกอยู่ในภาวะจำยอม ไม่ว่าจะถูกกระทำดีหรือร้าย พอใจหรือไม่พอใจก็ตาม เปิดเส้นทางกลุ่มสามมิตร กลุ่มสามมิตร ภายใต้การนำของสมศักดิ์เทพสุทิน และสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ เติบโตมาจากกลุ่มวังน้ำยม และกลุ่มมัชฌิมา สำหรับสุริยะตั้งแต่หลังการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เก็บตัวเงียบไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ ขณะที่สมศักดิ์มีความเคลื่อนไหวต่อเนื่อง หลังรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้แยกตัวออกจากพรรคไทยรักไทย หลังถูกยุบพรรคมาก่อตั้งพรรคมัชฌิมาประชาธิปไตยโดยมีอนงวรรณเทพสุทิน ภรรยาเป็นหัวหน้าพรรค และร่วมรัฐบาลกับรัฐบาลพลังประชาชนที่มีสมัครสุนทรเวชเป็นนายก ต่อมาเมื่อพลังประชาชนถูกยุบพรรคพ่วงด้วยพรรคมัชฌิมาและพรรคชาติไทยทำให้สมศักดิ์และอนงวรรณถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง สมศักดิ์จึงหอบหิ้วสมาชิกที่หลงเหลืออยู่ไปร่วมกับกลุ่มเพื่อนเนวินในค่ายพรรคภูมิใจไทยเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคประชาธิปัตย์โดยมีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกหลังเกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองอภิสิทธิ์ตัดสินใจยุบสภาและให้มีการเลือกตั้งเมื่อ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขณะที่พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งและจัดตั้งรัฐบาลมียิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกทำให้สมศักดิ์ตีจากพรรคภูมิใจไทยกลับไปสังกัดพรรคเพื่อไทยอีกครั้งในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กระทั่งเกิดการรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พรรคการเมืองทุกพรรคเก็บตัวเงียบมาเริ่มมีความเคลื่อนไหวอีกครั้งในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และมีความคึกคักขึ้นในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สมศักดิ์และสุริยะนำทีมอดีตสสกว่า หกสิบ ชีวิตย้ายเข้าสังกัดพลังประชารัฐท่ามกลางการต้อนรับของอุตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคและสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคผ่านการประสานจากสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ส่งผลให้พลังประชารัฐกวาดเก้าอี้สสเข้าป้ายมาเป็นอันดับสองในการเลือกตั้งเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลดันลุงตู่ขึ้นเป็นนายกสมัยที่สอง ประวัติศาสตร์ของกลุ่มสามมิตรคงยังไม่จบแค่นี้แต่จะถูกบันทึกขึ้นอีกอย่างไรน่าติดตาม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากฐานเศรษฐกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ